เราบวชแล้วเราจะปฏิเสธอะไรไม่ได้ เพราะว่า ประชาชนทั้งหลายเขาก็อุปโลกให้เราเป็นพระ เราจะเป็นหรือไม่เป็นเขาก็อุปโลกให้เราเป็นพระเรื่อยไป เราก็ ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้อง ยอมเป็นพระ ให้ถูกต้องมาเป็นพระที่ดี ที่ทางฝ่ายธรรมวินัยนี้เล่าก็ได้วางไว้แล้วอย่างนี้ ถ้าเมื่อประกาศตัว เข้ามาอย่างนี้ยอมรับสมาทานอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มัน บิดพลิ้วไม่ได้ นั่นเป็นอันว่า ตลอดเวลาที่บวชนี่จะ3 เดือนหรือ4 เดือนหรือกี่เดือนก็สุดแท้ขอให้มันเป็นพรหมจรรย์ เป็นเนื้อเป็นตัว ถ้าผิดจากนี้ก็คือเลวไหลไม่มีอะไร ที่น่าชื่นใจที่เรียกว่าได้รับ เรื่องการเป็นอยู่กินอยู่เป็นอยู่นี่ขอมันเป็นไปอย่างเท่าที่มันจำเป็นให้มันน้อย ให้มันมีเรื่องน้อยให้มันมีเท่าที่จำเป็น นั่นก็เป็นพรหมจรรย์อยู่อันหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วส่วนหนึ่งของพรหมจรรย์อยู่แล้ว กินง่ายอยู่ง่ายเป็นง่าย สันโดษมักน้อย ในเรื่องปัจจัยสี่นี่เป็นพรหมจรรย์อยู่ส่วนหนึ่งแล้ว ที่ส่วนที่สำคัญก็คือเนี่ยบังคับกายวาจาใจ ให้สูงขึ้นไปตามเรื่องของ ศีลสมาธิปัญญา ศีลก็คือ ระเบียบ ปฏิบัติเพื่อควบคุมกายวาจาไว้ให้ถูกต้อง สมาธิก็คือระเบียบปฏิบัติ ที่จะ ปรับปรุงรักษาจิต ไว้ให้เป็นจิตที่ดีที่สุด ปัญญาคือระเบียบปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสว่างไสวยิ่งขึ้นไป ในสิ่งที่ จำเป็นจะต้องรู้ คือเรื่องการดับทุกข์นั่นเอง เราจะไม่แจกออกเป็นศีล10ศีล8ศีล227อะไรให้มันลำบาก จะถือศีลเพียงตัวเดียวนะคือบังคับ ตัว ให้มีความถูกต้อง ที่กายที่วาจา ปรากฏอยู่ก็แล้วกัน เรื่องจิตนี่ก็ยังไม่พูดถึงเพราะถ้าเพียงแต่ลำพังคิดในจิตนั้นศีลไม่ถึงกับขาด แต่ถ้าทางกายทางวาจาผิดไปแล้วก็เรียกว่าศีลขาด นั่นเรื่องศีลนี่ก็คือ ระบบปฏิบัติ ดำรงกายและวาจาไว้ให้อยู่ในความถูกต้องเรียกว่าศีล คุณจำได้เพียงเท่านี้และเข้าใจเพียงเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับที่จะมีศีล แล้วมันจะไม่ผิดศีล5ศีล8ศีล227หรือศีลอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นได้ เราคอยสะดุ้งไว้เสมอที่มันจะมีความผิดพลาด ทางกายทางวาจา คำว่ากายนี่มันหมายความมาก หมายทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งปากทั้งท้องทั้ง ตาหูจมูกลิ้นอะไรก็สุดแท้เลยที่มันเนื่องอยู่กับกายนี่ก็ต้องระวัง ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ก็เป็นศีล คำว่าศีลนั้นความหมายที่แคบที่ความหมายที่สั้นที่สุดก็คือว่าบังคับ หรือสำรวมหรือสังวร หรือควบคุมแล้วแต่ใช้คำไหน เจตนาที่จะบังคับเอาไว้ให้ได้นี่คือศีล จะบังคับอะไรก็ได้แต่ขอมันเป็นบังคับที่ถูกต้องก็แล้ว ไม่จะบังคับ ร่างกายให้ถูกต้อง ก็เรียกว่าศีล บังคับจิตให้ดีก็เรียกว่าศีล ส่วนที่การเป็นการบังคับนั่นมันเป็นศีลไอ้ส่วนที่จิตสงบนั่นมันเป็นสมาธิ หรือว่าจะมีการพิจารณาทำปัญญาบังคับให้มันพิจารณาเกิดปัญญา ไอ้ส่วนที่บังคับนี่ก็เป็นศีล แต่ปัญญาความรู้เกิดขึ้นนั้นเป็นปัญญา มันไม่ว่า จะไปทำอะไรเข้า ถ้าบังคับให้ อยู่ในความถูกต้องอย่างสม่ำเสมออย่าให้ถอยหลังอย่าให้ละเลย นี่เป็นศีลหมด อย่างคุณบังคับตัวเอง ให้มาไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าตอนเย็น ส่วนที่บังคับให้มาได้นั่นน่ะคือศีล เพราะมันเป็นการบังคับให้มาให้อยู่ในร่องในรอยในระเบียบนี่จะเป็นศีลหมด ส่วนที่สวดมนต์ก็เป็นสวดมนต์ไปสิ แต่ส่วนที่บังคับตัวให้สวดได้อยู่ให้มาให้อะไรบังคับส่วนนี้มันเป็นศีลทั้งนั้น เนี่ยศีลมันมีความหมาย อย่างนี้อย่างเดียวนะ แต่ก็แจกรายละเอียดออกไปมันมากมาย เราเลยใช้วิธี เอาหัวใจของมัน ไว้ได้ เรื่องปลีกย่อยมันก็ได้หมดนะ หัวใจมันคือบังคับตัวเองให้ได้ ในส่วนที่เกี่ยวกายวาจา นี่ก็เป็น พรหมจรรย์แล้ว พรหมจรรย์โดยตรงพรหมจรรย์ที่ถึงขนาด ที่จะ พูดได้ว่ามีพรหมจรรย์คือศีลพรหมจรรย์ในส่วนศีล ที่เมื่อทำส่วนนี้ได้มันก็ง่ายที่จะทำพรหมจรรย์ในขั้นต่อไปคือส่วนสมาธิ สมาธินั่น มีวิธีทำกันมากมายยุ่งยากจน เฟือไปหมด แต่เรื่องของมันก็มีอยู่ที่ว่า ทำจิตใจเนี่ยให้มันเหมาะสมที่สุด เพื่อทำจิตใจให้ ขึ้นถึงระดับสูงสุดที่มัน จะดีได้ โดยหลักใหญ่ๆก็ว่า มีจิตที่ สะอาด ไม่กำลังไม่ถูกกิเลสรบกวนนี่อย่างจิตบริสุทธิ์สะอาด แล้วก็มีจิต มั่นคง มั่นคงแน่วแน่ ตั้งมั่นจิตตั้งมั่น แล้วก็เป็นจิตที่ พร้อม ที่ได้ที่หรือที่พร้อมที่จะ ทำการงานทางจิต ที่เราถือตามหลัก ทั่วไป เขาวางว่าอย่างนี้ จิตกำลังบริสุทธิ์คือไม่เศร้าหมองไม่ขุ่นมัวไม่เร่าร้อนไม่ วนเวียนอะไร นี่จะจิตบริสุทธิ์แล้วจิตมั่นคงแน่วแน่ แล้วก็จิตมันว่องไวพร้อมที่จะทำหน้าที่ของมัน นั้นคนที่ไปเข้าใจว่าพอเป็นสมาธิแล้วก็อยู่เงียบเหมือนท่อนไม้ มันคนหลับตาพูดมันไม่รู้เรื่องแล้วมันก็พูดเอาเอง ว่าสมาธิแล้วนั่งแข็งตัวแข็งเป็นท่อนไม้ไปเลย อันนั้นมันเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า สมาบัติ หรือการเข้าสมาบัติการหยุดอยู่ในสมาบัติ ตามที่ตัวจะพอใจ เป็นความสามารถหรือเป็นการพักผ่อนหนึ่งแบบหนึ่งต่างหาก ที่ผู้ที่มีสมาธิจะสามารถทำได้ แต่ว่าลำพังสมาธินี้ก็หมายถึง จิตกำลังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดที่จิตมนุษย์มันจะดีได้อย่างไร คือบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรรบกวน แน่วแน่มั่นคง แล้วก็ ว่องไวในหน้าที่ของจิตนั้น นั้นไม่ต้อง นั่งตัวแข็งเป็นท่อนไม้วิ่งอยู่ก็ได้ หรือว่าทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็ได้มีความเป็นสมาธิ คือจิตแจ่มใสสดชื่น เข้มแข็งมั่นคงว่องไวเฉียบขาด เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะ นั่นคือเป็นสมาธิ ก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวได้ดี นี่มันเป็นพรหมจรรย์ขึ้นมาอีกอันนะ ส่วนนู้นมันเป็นศีลปัญหาทางกายทางวาจาหมดแล้ว เดี๋ยวนี้มาเป็นสมาธิปัญหาทางจิตก็หมดอีก ที่เหลือไปอีกก็เป็นเรื่องทางความรู้ความเข้าใจความรู้ความแจ่มแจ้ง เรียกว่าปัญญา สำหรับจะรู้ จาก สิ่งที่มัน รู้ได้ยาก ที่ยากที่จะรู้ก็เป็นหน้าที่ของปัญญา นี่ก็ต้องอบรมเป็นพิเศษโดยเฉพาะก็อบรมให้เกิดปัญญา แต่ถ้าว่าศีลมันดีแล้วมีกายวาจาดีแล้วสมาธิก็ดีแล้วคือจิตพร้อมได้ที่แล้ว การอบรมปัญญาก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้โดยสะดวก